สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ เราลองมาดูกันครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของดาวพระเกตุเนาะตามโหราศาสตร์ไทยก็จะบอกว่าดาวพระเกตุเนี่ยเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวของสิ่งดีๆนะครับ ก็ เราลองมาดูกันว่าอิทธิพลนะครับของการเคลื่อนย้าย 58 วันจากนี้ครับ จนถึงตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคมถึงวันที่ 9 กันยายนนะครับ เกือบ2 เดือนนี้ อิทธิพลนะครับของดาวพระเกตุเคลื่อนย้ายโยกย้ายเนี่ยส่งผลอย่างไรต่อตัวคุณบ้างนะครับ หรือมีแมสเสจมีข้อความอะไรที่เมื่อคุณปรับพลังงานของตัวคุณแล้วเนี่ยจะพบเจอสิ่งดีๆนะครับ ต้องบอกว่าให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผมอ่านไพ่แนวกฎแรงดึงดูด พลังงานจักรวาลนะครับ เรื่องราวของจิตวิญญาณต่างๆ ดังนั้น การอ่านไพ่ของผมก็จะมุ่งเน้นไปเชิงของการที่คุณพัฒนาตัวเอง หรือปรับที่ภายในของคุณ บางข้อความบางเมสเสจมันอาจจะไปกระตุ้นนะครับอัตตานะครับ หรืออีโก้ในตัวคุณก็ได้ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้น นั่นแสดงว่า พลังงานต่างๆ มันกำลังทำงานอยู่นะครับ ดังนั้นก็เราลองมารับชมรับฟังกัน คนที่เพิ่งมาเจอครับ ผมฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามทุกการ support ทุกการสนับสนุนมากๆนะครับ มาดูกันครับว่าอิทธิพลของดาวพระเกตุเคลื่อนย้ายยกย้าย 58 วันนะครับ จากนี้อิทธิพลนะครับสิ่งใดหรือมีพลังงานใดนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ Acceptance ครับหมายเลข 39 นะครับ Acceptance คือการยอมรับตามความเป็นจริงนะครับ ยอมรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้น ยอมรับ เขาเรียกว่า ยอมรับนับถือตัวเองก็ได้ ยอมรับในความสามารถของตัวเองก็ได้นะครับ ยอมรับที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการก็ได้นะครับ ในไพ่ใบนี้เนี่ยผมเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับการมีกินมีใช้นะครับ มีเขาเรียกว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อคุณเริ่มยอมรับตัวเองนะครับ ไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงการ พัฒนาตัวเองด้วยก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดดูเพิ่มเติม อิทธิพลของดาวพระเกตุครับ มีอิทธิพลอะไรส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีกันย์บ้าง Insight ครับ 26 ครับ ไพ่ใบนี้คือไพ่ของจักระที่ 6 ครับ หรือ Third Eye นั่นเอง หรือ Intuition ของคุณนั่นเอง หรือญาณทัศนะหรือญาณทิพย์ของคุณนั่นเอง ไพ่ใบนี้คือการเดินทางทางภายในโดยตรง ไพ่ใบนี้คือการโฟกัสจดจ่อครับ ต้องบอกว่าการโฟกัสจดจ่อในพลังงานจักรวาลหรือการใช้กฎแรงดึงดูดสิ่งที่คุณคิดถึงมากที่สุด สิ่งที่คุณโฟกัสมากที่สุด หรือความคิดที่คุณคิดกับตัวเองมากที่สุด จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของตัวคุณ ดังนั้นคุณอาจจะต้องยอมรับก่อนว่าคุณมีความเชื่อพื้นฐานอะไร ที่มันเป็นพลังงานลบ คุณมีมุมมอง คุณมี mindset นะครับต่อชีวิตอย่างไรต่อทุกๆสถานการณ์อย่างไรถ้าคุณเป็นคนที่มี mindset ที่ดีมากๆแน่นอนว่าอนาคตของคุณก็จะดีนะครับแต่ถ้าคุณมี mindset ที่ มีเขาเรียกว่ามีความเชื่อพื้นฐานหรือมี mindset ที่ไม่สามารถพัฒนาได้แน่นอนว่าอนาคตของคุณคุณก็จะเจอพลังงานเดิมๆในปัจจุบันนี้ดังนั้นคุณต้องยอมรับก่อนครับว่าการกลับเข้าไปสำรวจดูภายในของคุณว่าคุณต้องปรับต้องเปลี่ยนที่ตรงไหนแน่นอนหลายๆคนอยากจะดวงดีนะครับอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากจะเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตแต่ รูปแบบพฤติกรรมที่มันเป็น กรรมเก่าในอดีตชาติกรรมเก่าในอดีตชาติมันไม่ได้เป็นแค่เจ้ากรรมนายเวรมันอาจจะเป็นนิสัยนะครับมันอาจจะเป็นรูปแบบพฤติกรรมที่คุณทำจนเกิดเป็นนิสัยอะแล้วมันทำให้ พฤติกรรมนั้นอะมันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอะนั่นแสดงว่าคือสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนแต่ถ้านิสัยไหนที่คุณมีหรือพฤติกรรมไหนที่คุณมีจนเป็นวินัยแล้วมันผลักดันคุณให้ ประสบความสำเร็จหรือเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพนั่นก็คือกรรมที่ดีเหมือนกันดังนั้นผมรู้สึกว่าเราต้องมองในทุกๆมิติให้ได้ของชีวิตนะครับและไพ่อินไซต์นี้อาจจะพูดถึงเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจิตเดิมแท้ของคุณก็ได้ที่อาจจะมีบทบาทมากขึ้นหรืออาจจะเข้ามาเขาเรียกว่า ช่วย guideline หรือนำทางตัวคุณมากขึ้นก็ได้ถ้าถามว่าคุณจะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆได้ไหมได้ครับแต่การสื่อสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลอะ สิ่งที่คุณได้รับมา ข้อความหรือสารมันไม่ได้เป็นการรับมาเป็นคำพูดเหมือนที่เราพูดกันอะคุณต้องใช้ความรู้สึกอะคุณต้องใช้เขาเรียกว่า ใช้ความไว้วางใจด้วย ผมยกตัวอย่างนะครับผมขับจักรยานไปผิดทาง ก็ตามคนอื่นไปนั่นแหละแต่เหมือนไปผิดทางไปที่ไม่เคยไปนะครับแล้วมันก็เป็นทางที่ผมไม่เคยไป ผมรู้สึกกลัวมากๆตอนนั้นเอาไงยังไงดีนะครับจะ กลับทางเดิมไหมหรือจะไปต่อผมก็บอกกับจักรวาลไปเลยครับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเลยครับพูดออกไปเลยครับว่าขอการ guideline ขอการนำทางขอแบบ ให้ลูกดูด้วยว่าเส้นทางที่ข้างหน้ามันจะไปออกตรงไหนอะไรแบบไหนนะครับมันก็มีภาพขึ้นมา แป๊บเดียวครับขึ้นมาแป๊บเดียวจริงๆว่ามันเป็นทางออกมันเป็นภาพที่ผมเคยเห็นแล้วเป็นภาพที่ผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วผมก็โอเคเชื่อใจขับไป ปั่นไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆนะครับประมาณแบบ 5-7 กิโลมันก็เป็นทางออกที่เห็น ในการปิ๊งแว็บขึ้นมานั่นเองดังนั้นสิ่งที่เราสื่อสารออกไปร้องขอออกไปอ่ะจักรวาลจะส่งมาเป็นเนี่ยแบบเนี้ย intuition เนี่ยที่ผมบอกก็คือแบบเนี้ยการปิ๊งของภาพการ pop up ของภาพบางอย่างหรือเสียงบางอย่างหรืออาจจะส่งใครสักคนหรือสถานการณ์อะไรบางอย่างมาให้คุณก็ได้แต่หน้าที่ของคุณคืออะไรคือการตระหนักรู้ให้ได้ว่านั่นคือสัญญาณที่เขากำลังส่งมาเพื่อ guideline เรานะครับ อันนี้ผมแชร์ให้คุณฟังเนาะเพราะว่าหลายๆคนอ่ะแล้วเราจะคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงเนี่ยแหละครับคือคุยออกไปเลยครับคือบอกออกไปเลยร้องขอออกไปเลย แต่หน้าที่ของคุณคือ ไว้วางใจครับแล้วก็เชื่อใจครับหรือใครที่กำลังขอพรให้ชีวิตพบเจอสิ่งดีๆอะไรต่างๆคุณแค่ต้องไว้วางใจอ่ะคุณไม่ต้องรีบอ่ะคุณแค่ใช้ชีวิตของคุณตามหน้าที่ของคุณให้มีความสุขในปัจจุบันที่สุด Courage ครับความกล้าหาญแล้วก็มี Revelation สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับคอยดูแลคุณอยู่คอยมองคุณอยู่คอยดูทุกๆก้าวของคุณอยู่ ต้องบอกว่า จังหวะชีวิตของคุณอ่ะ คุณอาจจะถูกกำหนดมาแล้วว่าในแต่ละช่วงระยะเวลาชีวิตของคุณเจออะไรบ้างต้องเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรบ้างต้องผ่านบทเรียนกรรมอะไรต่างๆบ้าง ใน58วันจากนี้อิทธิพลของดาวพระเกตุส่งผลให้คุณมีมุมมองหรือมีวิสัยทัศน์ที่กว้างขึ้นส่งผลให้คุณมีเขาเรียกว่ามี intuition ของตัวเองมีเขาเรียกว่า มีภาพที่ใหญ่ขึ้นของชีวิตนะครับมันเป็นในลักษณะเหมือน courage เนี่ยคือความกล้าหาญมันอาจจะเป็นการท้าทายการออกไปทำบางสิ่งบางอย่างใหม่ออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆหรืออะไรต่างๆเหล่านั้นก็ได้ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าในช่วง58วันหรือ2เดือนจากนี้มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่กระตุ้นคุณให้เกิดการลงมือทำนะครับเพื่อเปลี่ยนแปลงคุณให้ดีขึ้นทั้งนิสัยทั้ง mindset ทั้งมุมมองหรือรูปแบบ ทุกๆมิติของคุณก็ได้ Revelation เนี่ยมันเป็นเหมือนการสะท้อนมันเหมือนเป็นการเฝ้ามองนะครับดังนั้นเนี่ย ไพ่ใบนี้นะครับก็อาจจะพูดถึงในเรื่องราวของการวิวัฒนาการนะครับหรือการฝึก เขาเรียกว่าความสงบหรือฝึก การมีสติอยู่กับปัจจุบันเพื่ออะไรเพื่อให้คุณเห็นทรายหรือสัญญาณที่จักรวาลกำลังส่งมาให้คุณนั่นเองนะครับ มีข้อความมีแมสเสจอะไรนะครับที่คุณจำเป็นต้องรู้นะครับดาวพระเกตุโยกย้ายเคลื่อนย้ายตรงนี้นะครับส่งผลอิทธิพลอย่างไรต่อชาวราศีกันย์ Earth Star Activation ครับ Acknowledging Ground Action Isis Energy ครับเทพีไอซิสครับเทพีแห่งการสร้างสรรค์เทพีแห่งเวทมนต์นะครับต้องบอกว่าคุณกำลังสร้างสรรค์ ผมไม่รู้แหละแต่ผมเชื่อว่าไพ่3ใบเนี่ยคือไพ่ของพลังงานภายในพลังจิตของคุณเป็นไพ่ของคุณกำลังจะสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่างเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของคุณคุณอาจจะกำลังตัดสินใจ ออกไปท้าทายตัวเองไปทำอะไรใหม่ๆดูก็ได้นะครับไพ่ใบนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนเส้นทางหรือความเชื่อมั่นในตัวเอง จิตวิญญาณของคุณคุณ connect กับจักรวาลได้อยู่แล้วครับ คุณ connect กับจิตเดิมแท้ของตัวคุณได้อยู่แล้วการ connect กับจิตเดิมแท้คืออะไรก็คือการคุยกับตัวเอง คุยกับตัวเองเรื่อยๆการให้กำลังใจตัวเองนะครับมันไม่ได้เป็นพลังงานที่แบบ เหนือธรรมชาติอ่ะแต่มันคือการที่เราสามารถรับฟังเสียงของตัวเราได้นะครับและไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงในเรื่องราวของ การ activate หรือการเปิดพลังงานของตัวคุณหรือปลดล็อกความอุดมสมบูรณ์ของคุณหรือปลดล็อก psychic ability psychic ability คือ พลังจิตของตัวคุณนั่นเองทุกๆคนมีครับไม่ใช่แค่คนที่อ่านไพ่เป็นมีแต่มนุษย์ทุกคนที่เป็นจิตวิญญาณแล้วมีประสบการณ์ในการเป็นมนุษย์เนี่ยมีทุกคนครับ คุณไม่ได้เป็นมนุษย์นะครับคุณเป็นจิตวิญญาณครับที่มีประสบการณ์ในการเป็นมนุษย์นะครับ แล้วก็มี Inner Earth ครับ Base Chakra Strength and Security Laying Foundation ไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงชีวิตของคุณจะเซฟชีวิตของคุณจะมั่นคงชีวิตของคุณจะปลอดภัยนะครับตราบใดที่คุณเชื่อใจไว้วางใจในตัวเองรู้จักรานะครับหรือจักราที่1จะพูดถึงความสามารถในการใช้ชีวิตของเราทั้งหมดจะพูดถึงความรู้สึกปลอดภัยในชีวิตดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณไม่ปลอดภัยชีวิตของคุณรู้สึกว่าไม่มั่นคง คุณอาจจะต้องคอยบอกนะครับตัวเองว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคงปลอดภัยนะครับต่างๆเหล่านี้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าอิทธิพลของดาวพระเกตุเคลื่อนย้ายโยกย้ายนี้มีอิทธิพลอย่างไรต่อตัวคุณบ้างมันเป็นอิทธิพลที่ส่งผลให้คุณเนี่ยต้องกลับมา grounding grounding ก็คือการพึงพอใจในชีวิตของคุณอย่างแรกการพึงพอใจในชีวิตคือพึงพอใจในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราเป็นอยู่ณตอนนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรอยู่ตอนนี้หรือชีวิตของคุณกำลังแย่อยู่ตอนนี้อย่างแรกเลยให้คุณยอมรับความจริงพึงพอใจกับชีวิตตอนนี้ให้ได้ก่อนและใส่ความรู้สึกหรือใส่ความคิดใหม่ลงไปว่าแต่ฉันก็สามารถที่จะทำชีวิตให้ดีขึ้นได้นะครับหรือบางคนชีวิตของคุณดีอยู่แล้วนะครับ แต่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณสามารถไปได้ไกลกว่านี้อีกดังนั้น การพึงพอใจในชีวิตมันไม่ได้เป็นการที่แบบ ฉันพึงพอใจแบบนี้ฉันพอเพียงแบบนี้แล้วฉันจะอยู่แบบนี้ไปตลอดมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้เนาะมันอาจจะเป็นแบบฉันพึงพอใจนะแต่ฉันสามารถที่จะเติบโตฉันสามารถที่จะประสบความสำเร็จหรือฉันสามารถที่จะมีเงินเพิ่มขึ้นได้อีกอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ อิทธิพลของดาวพระเกตุเคลื่อนย้ายโยกย้ายครับมีอิทธิพลอะไรต่อตัวคุณอีกบ้าง2 เดือนจากนี้ครับจะมีอะไรเกิดขึ้นจะมีสิ่งใดเข้ามา Ten of Cups ครับความสุขความปิติเป็นเรื่องราวของความรักเป็นเรื่องราวของความอุดมสมบูรณ์ในความรักเป็นเรื่องราวของอารมณ์ดีๆนะครับ หรือบางคนก็อาจจะมีสัญญาณของความรักความสัมพันธ์ หลายๆคนเป็นอิสรภาพในการใช้ชีวิตนะครับ รู้สึกว่า ได้มีอิสระมากขึ้นจากความทุกข์ต่างๆ บางคนเนี่ยนะครับกล้าที่จะออกไปใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากจะใช้ Ace of Coins ครับถามว่าเป็นเรื่องอะไรใน Ace of Coins หลายๆคนก็อาจจะพูดถึงการเงินเนาะอุดมสมบูรณ์สำหรับผมมันอาจจะเป็นการลงทุนในตัวเองความสุขในตัวเองหรือการ เขาเรียกว่ามีเงินนะครับเข้ามา มันมีเงินเข้ามาจากอะไรนะครับก็มาจากงานเนาะแน่นอนว่าธรรมชาติก็คือ เรามีงานเรามีเงินนะครับดังนั้นเงินก้อนนะครับเงินกำไรเงินลงทุนอะไรต่างๆมันก็มาจากการที่คุณมีช่องทางรายได้มากขึ้นผมเชื่อว่าคุณจะเห็นช่องทางเพิ่มเติมรายได้ของตัวเองมากขึ้นผมเชื่อว่าคุณจะเห็นช่องทางที่ทำให้คุณได้มั่งคั่งร่ำรวยหรืออุดมสมบูรณ์ ไพ่เงินมันเป็นไพ่ของธาตุดินอาจจะพูดถึง ด้วยชาวราศีกันย์คุณเป็นราศีของชาวธาตุดินด้วยนะครับดังนั้นความสำเร็จของคุณหรือความอุดมสมบูรณ์ของคุณหรือโลกทางวัตถุของคุณคุณมุ่งเน้นเป็นพิเศษเมื่อคุณมุ่งเน้นเป็นพิเศษในเรื่องราวของวัตถุทางโลกอะ ในด้านจิตวิญญาณของคุณคุณจะต้องปล่อยวาง คุณจะต้องฝึกการปล่อยวางคุณจะต้องฝึกการไม่ครอบครองคุณจะต้องฝึก เขาเรียกว่า ไม่ยึดติด ในวัตถุในการเงินนะครับอะไรต่างๆเหล่านั้นผมรู้สึกว่าคุณเห็น คุณใช้จิตของคุณดึงดูดวัตถุเข้ามา ซึ่ง คุณจะไม่เหนื่อยเลยถ้าคุณใช้กฎแรงดึงดูดหรือใช้จิตของคุณเราก็ไว้วางใจว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับถ้าถามว่าเป็นสัญญาณดีๆไหมมีสัญญาณดีๆเข้ามาหรือบางคน Eight of Coins ก็อาจจะเป็นในเรื่องราวของอาจจะมี เสี่ยงโชคนะครับ ได้ลุ้นอะไรต่างๆก็ได้นะครับจริงๆในงวดที่ผ่านมานี้ผมเล่นนะผมซื้อ531มั้งไม่แน่ใจแต่มันออก530หรืออะไรสักอย่างผมรู้สึกว่าเฮ้ยถูกแล้วเพราะว่ามันมีเลขทั้งสองเลขที่ผมซื้อแล้วถูกอยู่ใน เลขนั้นนะผมก็เลยรู้สึกว่าใกล้ละ <laughs> ใกล้ละนี่ก็ถูกละนะครับคือผมพยายามมองให้มันเป็นอะไรที่มันมีความเป็นไปได้ ดังนั้น2เลขที่ผมซื้อ5กับ3อ่ะมันเป็นเลขที่อยู่ในเลขที่ถูกรางวัลผมก็เลยเชื่อว่าโอเคเราถูกแล้วนะครับ มันเป็นการฝึกของผม อิทธิพลนะครับของดาวพระเกตุเคลื่อนย้ายโยกย้าย Judgment ครับการตื่นรู้ครับ Judgment คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ Judgment คือพลังงานของจักรวาลก็ได้ Judgment คือญาณภายในของคุณก็ได้ผมเชื่อว่าชีวิตของคุณอ่ะจะ activate เพราะว่ามันมีคำว่า activation ขึ้นมาคือการปลดล็อกคุณจะปลดล็อกชีวิตของตัวคุณ จริงๆครับปลดล็อกในที่นี้เป็นการปลดล็อกอิสรภาพปลดล็อกความอุดมสมบูรณ์ปลดล็อกความมั่นคงของตัวเองปลดล็อกความสบายกายความสบายใจของตัวเองเห็นความสุขมากขึ้นความสุขในที่นี้มันเป็นความสุขที่เรียบง่ายมากๆครับที่เข้ามามันอาจจะเป็นความสุขที่คุณได้ทำงานที่คุณรักอาจจะเป็นความสุขที่คุณได้พบเจอกับคนที่คุณรักอาจจะเป็นความสุขที่มีใครบางคนหรือสถานการณ์บางอย่างเข้ามาณโมเมนต์นั้นแล้วคุณรู้สึกดีก็ได้นะครับในลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันในเรื่องของการงาน ว่าอิทธิพลในเรื่องของการงานของดาวพระเกตุเคลื่อนย้ายโยกย้ายนี้เนี่ยมีอิทธิพลอะไรต่อชาวลัคนาราศีกันย์บ้างในเรื่องของงานครับ Angel of the Four Direction ครับ Spirit ครับจิตวิญญาณหมายเลข4เลข4อาจจะเป็นเลขของการเริ่มต้นเลข4อาจจะเป็นเลขของการสร้างการทำการลงมือทำ Angel of the Four Direction เนี่ยคือ พระเจ้าของทุกๆศาสนาเลยนะครับที่อาจจะคอยไกด์ไลน์คอยบอกทางให้คุณอยู่นะครับต้องบอกว่าการงานของคุณอาจจะประสบความสำเร็จหรือพุ่งทะยานนะครับในงานที่คุณทำไม่ว่ารูปแบบไหนก็ตามผมเชื่อว่าถ้าคุณทำมันอย่างเต็มที่อ่ะ คุณทำมันอย่างสม่ำเสมอแล้วคุณไม่ทิ้งมันไปก่อนอะ วันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จแน่นอนบางวันหนึ่งคุณไปถึงเป้าหมายของคุณแน่นอนแค่คุณไม่ล้มเลิกหรือทิ้งมันก่อนคุณอาจจะบอกตัวเองก็ได้ว่า คุณอาจจะต้องสร้างความภูมิใจในตัวเองอาจจะต้องให้กำลังใจตัวเองบ้าง ทุกๆวันนะครับผมก็แบบจะให้กำลังใจตัวเองก่อนนอนว่า ขอบคุณตัวเองนะที่แบบเราชนะความขี้เกียจของตัวเองได้ เรา ก็เดินมาไกลเหมือนกันคือการให้กำลังใจตัวเองคือการเป็นเพื่อนที่ดีกับตัวเอง คุณควรทำแบบนั้นในเรื่องของงานก็เหมือนกันนะครับผมเชื่อว่าไพ่ใบนี้ถ้าใครกำลังตัดสินใจในเรื่องราวของงานนะครับ คุณอาจจะได้รับข้อความหรือการ guideline จาก การ pop up ของไอเดียการงานก็ได้ดังนั้น ไม่ต้องตึงเครียดกับงานมากจนไปอะครับแต่ผ่อนคลายสบายๆมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่จำเป็นสำหรับคุณณ ตอนนั้นก็ได้เนี่ยครับ New Supportive Connection คุณอาจจะได้พบเจอกับลูกค้าใหม่ๆคุณอาจจะได้พบเจอกับคนที่สนใจใน ผลิตภัณฑ์ธุรกิจของคุณนะครับหรือ คุณอาจจะเจอแบบผู้ติดตามใหม่ๆมากขึ้นหรือมีคนสนใจในงานของคุณมากขึ้นมีคนสนใจในไอเดียของคุณมากขึ้นมีคนสนใจ ในตัวคุณมากขึ้นนะครับแล้วอาจจะสร้างมูลค่าก็ได้ผมเชื่อว่างานของคุณอ่ะมันมีคุณค่าอยู่แล้วดังนั้นอยากให้คุณเห็นคุณค่าของงานของคุณเมื่อคุณเห็นคุณค่าในงานของคุณอ่ะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับคุณแค่ใส่จิตวิญญาณใส่ใจใส่ความรักลงไปแล้ว หน้าที่ของคุณเลยคือทำมันให้ดีที่สุดส่วนหน้าที่ที่จะมีเงินหรือจะมีผู้คนเข้ามาเป็นหน้าที่ของจักรวาลครับ เมื่อพลังงานของคุณดีพลังงานของจักรวาลก็จะอยู่ในระดับเดียวกันเนาะแล้วก็จะส่งเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคุณในงานนั้นเข้ามาหาคุณส่งเป็นเงินเข้ามาส่งเป็นคนเข้ามาส่งเป็นลูกค้าเข้ามาส่งเป็น partner อะไรต่างๆเข้ามาที่คุณจำเป็นณ ช่วงเวลานั้นๆนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าเรื่องเงินอิทธิพลของดาวพระเกตุ เรื่องเงินนะครับ58วันจากนี้ ทิศทางการเงินนะครับเป็นอย่างไร น่าสนใจนะครับ Creative Endeavor ครับหมายเลข8 Event เงินจะมาจากงานนะครับหรือการเงินของคุณจะมาจากความสบายใจแล้วก็หมายเลข6 People ครับ88ครับ The Loving Woman เงินจะมาจากความรักครับ มันชัดเจนครับว่าเงินมันมาจากความรักแน่นอนถ้าคุณลองดูดีๆเนาะเงินเป็นพลังงานของความรักถ้าคุณมองเงินเป็นพลังงานของกิเลสคุณมองเงินเป็นพลังงานของความขาดแคลนอะชีวิตคุณก็จะขาดแคลนแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณมองเงินเป็นพลังงานของความรัก คุณมีเงินเข้ามาไม่ว่าจำนวนเท่าไหร่ก็ตามในแต่ละวัน ในแต่ละเดือนนะครับที่คุณได้รับอะ คุณอาจจะต้องฝึกการสำนึกรู้คุณ เงินของเงินนั้น คุณอาจจะขอบคุณเงินคุณอาจจะขอบคุณงานคุณอาจจะขอบคุณลูกค้าคุณอาจจะขอบคุณ งานของคุณอะไรต่างๆก็ได้ให้ขอบคุณ ไปเรื่อยๆนะครับหรือเวลาที่คุณใช้เงินอ่ะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเงินอ่ะได้ส่งเป็นความรักเป็นความหวังดีออกไปทุกวันนี้ผมฝึกเงินบริจาคออกไปให้กับคนที่ไม่รู้จักเยอะมากๆผมให้สนับสนุนออกไปกับ องค์กรต่างๆมันไม่ได้เป็นจำนวนเงินที่เยอะเพราะว่าแต่ละเดือนผมไม่ได้ใช้ไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่ได้เยอะนะครับแต่ผมรู้สึกว่า การแบ่งปันหรือการส่งออกไปให้กับคนที่เขาต้องการเงินอะ มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ยึดติดกับเงินถามว่าผมยึดติดกับเงินไหมผมยึดติดกับเงินมากๆดังนั้นการฝึก แบ่งออกไปอะ มันคือการฝึกผมไม่ให้ยึดติดเพราะว่า ผมรู้สึกกับตัวเองว่า สิ่งที่ผมต้องแก้เลยคือการยึดติดกับวัตถุมากจนเกินไปนะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือการฝึก ความรักของเงิน เวลาที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมีคนโดเนทเงินมาให้ผมรู้สึกดีมากๆมันคือความโชคดีแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาที่เราให้เงินออกไปแบ่งปันเงินออกไปกับคนอื่นเขาก็ต้องรู้สึกโชคดีเขาต้องรู้สึกมีความสุขเหมือนกันดังนั้นเนี่ย มันเป็นการให้และการรับที่เท่าเทียมกันนะครับดังนั้นในพลังงานของเงินคุณจะมีเงินเข้ามาอยู่แล้วแหละตราบใดที่คุณสบายกายสบายใจมีความสุขในการใช้เงินไม่ว่าตอนนี้คุณเหลือเงินในกระเป๋าเท่าไหร่แต่คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีเงินอยู่นะ เงินมันจะยิ่งไหลโฟเข้ามาหาคุณมากขึ้นหรือบางคนในช่วง2เดือนจากนี้มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่ามีงานเสริมนะครับที่สร้างเงินให้กับคุณก็ได้ อิทธิพลนะครับของดาวพระเกตุในเรื่องราวของความรักนะครับมีการไกด์ไลน์มีคำแนะนำอะไร Conflict ครับแน่นอนว่าความรักความสัมพันธ์บางคนมันมี conflict มันมีความขัดแย้ง มันมีความเขาเรียกว่าชุลมุนอะไรต่างๆเกิดขึ้นมาในไพ่ใบนี้คือ conflict มันอาจจะเจอสถานการณ์ที่ไม่ลงรอยกันนะครับความคิดไม่ตรงกันมุมมองไม่ตรงกันการใช้ชีวิตไม่ตรงกันนะครับบางคนทำงานบางคนแบบ คืออาจจะเป็นการที่คุณอาจจะคาดหวังหรืออาจจะ control ให้เขา หรือคุณเนี่ยเป็นแบบที่แต่ละฝ่ายต้องการนะครับ มันอาจจะไม่ได้นะครับ ในไพ่ใบนี้คือการปล่อย คือการปล่อยอะครับ ผมรู้สึกแบบนั้น หรือหลายๆคนที่เป็นคนโสดก็อาจจะรู้สึกว่าสับสนกับตัวเอง ขัดแย้งกับตัวเอง หรืออาจจะรู้สึกว่าแบบ เป็นโสดแล้วมันรู้สึกไม่ดี ดังนั้นอย่างแรกเลยคือคุณต้องรู้สึกดีๆกับชีวิตของตัวคุณในทุกๆมิติก่อนนะครับ แล้วมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามา มีอะไรอีกเนี่ยครับ back and forth นะครับ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีนะครับ หลายๆคนถ้าความรักความสัมพันธ์เนาะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาในเชิงของตัดสินใจเปลี่ยนแปลง ถ้าปัญหาหรือถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแบบไม่สามารถที่จะไปต่อได้แล้วเนี่ย มันก็อาจจะถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจก็ได้ หรือการจบความสัมพันธ์ก็ได้ หรือบางคนนะครับ คนโสดก็อาจจะเป็นในเรื่องราวของหาสมดุลในชีวิตของตัวเองให้ได้ คุณแน่ใจแล้วหรอว่าความสุขของคุณอ่ะมันคือการยึดติดกับคนคนหนึ่งอ่ะแล้วคุณถึงจะมีความสุข นั่นแสดงว่าคุณไม่สามารถมีความสุขได้จากตัวเอง คุณไม่สามารถเป็นเพื่อนที่ดีให้กับตัวเอง ดังนั้นการรักตัวเองให้เป็นก่อนนะครับ คือสิ่งจำเป็นมากๆในช่วง ระยะเวลา 58 วันจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ามีอะไรที่เป็นพลังงานนะครับของชาวลัคนาราศีกันย์อีกบ้าง ดาวพระเกตุเคลื่อนย้ายโยกย้ายครับ มีอิทธิพลอะไรนะครับ ส่งถึงชาวลัคนาราศีกันย์ คุณได้คำว่า collect มาอีกแล้ว 2 ใบนะครับ ต้องตัดสินใจอะไรอย่างกล้าหาญหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูเนาะ ถ้าคุณต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างก็ใช้ความกล้าหาญในตัวเอง แต่การตัดสินใจนั้นน่ะต้องเป็นการตัดสินใจที่ดีนะครับ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนหรือคนอื่นเดือดร้อนนะครับ แล้วก็มีหมายเลข 44 ครับ เลข 4 ขึ้นมาโดดเด่น เลข 8 ขึ้นมาโดดเด่นนะครับ 44 ครับ 44 ครับ เป็น Angel Number นะครับ ที่อาจจะบอกถึงการเริ่มต้นบางอย่างใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ เริ่มต้นความสดใสใหม่ในอีก 2 เดือนจากนี้ เมื่อคุณเปลี่ยนพลังงานของตัวเองใหม่หมดในทุกๆมิติได้ครับ ค่อยๆฝึกไม่ต้องกดดันตัวเองนะครับ ค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆค่อยปรับไปนะครับ หลังจากนี้มันอาจจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นก็ได้ คุณจะออกจากจุดที่มันจำกัดตัวเองไว้สู่การโบยบินที่เป็นอิสระมากขึ้นนะครับ น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับคุณเหมือนกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ไพ่จิตเดิมแท้นะครับ ว่ามี ข้อความอะไรที่จะส่งถึงคุณอีกบ้างนะครับ เป็นไพ่เมสเสจ สิ่งที่อยากจะส่งถึงคุณเนาะ ข้อความนะครับที่คุณอาจจะจำเป็นต้องรู้ครับ ซื่อตรง เธอแสดงออกด้วยความจริงใจกับทุกคนเสมอ เธอพูดและลงมือทำตามความฝัน เธอพูดและลงมือตามความเป็นจริง ไม่โกหกหรือปกปิด เธอพร้อมเข้าใจและให้ความช่วยเหลือ สิ่งนี้ทำให้เธอเป็นที่น่าเชื่อถือและไว้วางใจของทุกคน วันนี้ฉันสื่อสารชัดเจนกับทุกคน ฉันพูดในสิ่งที่คิด และทำในสิ่งที่ฉันพูดทุกครั้ง เพราะฉันเชื่อว่าเมื่อฉันชัดเจนในการกระทำ ทำให้ฉันมีคุณค่าในตัวเอง ฉันมีความเชื่อถือเพิ่มมากขึ้น และก็เป็นที่ไว้วางใจของทุกคนด้วยเช่นกัน ก็อาจจะเป็นความเขาเรียกว่าการเป็นตัวตนที่แท้จริง รู้สึกอย่างไรพูดออกไปนะครับ อยากทำอะไรทำออกไปเลยครับ หรืออยากใช้ชีวิตแบบไหนใช้ออกไปเลยครับ แต่มันต้องอยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่ดี ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือแม้แต่คุณเป็นคนตรงๆ สื่อสารออกไปตรงๆ แต่คุณต้อง รับรู้ด้วยครับว่าศิลปะในการสื่อสารมันคือสิ่งที่จำเป็น ไม่ใช่คุณตรงแต่แบบโผงผางนะครับ หรือตรงแล้วทำร้ายความรู้สึกคนอื่น แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ ดังนั้นในไพ่ใบนี้ก็คือซื่อตรงชัดเจนกับตัวเองนะครับ และกับคนอื่น ก็อาจจะเป็นข้อความครับแมสเสจทั้งหมดประมาณนี้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับ ขอบคุณนะครับทุกๆคนมากครับ ขอบคุณครับ